วันนี้เราจะใช้แค่กระดาษเปล่าธรรมดา จากนั้นก็โรยกากเพชร มันจะออกมาเป็นไอเดียสร้างสรรค์เรื่องอะไรกันนะ ก็ซอมบี้ไง อยากหัวเราะจนท้องแข็งไหม งั้นติดตามช่องใหม่ของเราวูฮูคุณจะเจอกับเคล็ดลับและไอเดียแกล้งเพื่อนอาหารได้ที่นี่ กดที่อยู่ลิงก์ใต้คำบรรยายได้เลย อันดับแรกคุณจะต้องมีปากกาลูกลื่น ถอดฝาออก ทากาวร้อนไว้ที่ด้าม แล้วติดผ้าลงไป ผ้าจะได้ไม่หลุดออกจากปากกายังไงล่ะ ตัดส่วนเกินออก ใส่ผ้ากลับเข้าไป ติดกระดาษไว้ที่ส่วนบน จากนั้นหยอดกาวลงไปที่ข้อมือ แล้วใส่เยอะๆทั้งมือเลย ทีนี้ทาสีที่มือ ติดผ้าพันแผลชิ้นเล็กๆติดเข้ากับมือ ติดส่วนที่เหลือของฝาปิดทับด้วยผ้าแบบเดียวกันกับตัวปากกา วาดรายละเอียดด้วยปากกาเมจิก ใส่เลือด รอยแผล แล้วก็รอยเปื้อน ตอนนี้คุณก็สามารถทำให้เพื่อนร่วมชั้นตกใจได้ เฮ้ย ฉันขอยืมปากกาได้มะ ได้สิ ถ้าเธอชอบซอมบี้แล้วก็นะ สำหรับไอเดียต่อไปคุณจะต้องใช้ยางลบ2อัน วาดรูปกระดูกบนยางลบด้วยดินสอ ตอนนี้ใช้มีดคัตเตอร์เลย ระวังด้วยนะ แล้วตัดยางลบให้เรียบร้อยตามแนว ตัดขอบ เหลาให้เนียน ทำกระดูกอีกชิ้น เสร็จแล้ว ทั้งเท่และก็สะดวก ลองดูนะ เจ๋งเลย ถัดไปคุณจะต้องมีสมุดบันทึกขนาดเล็ก ติดกระดาษสีที่มีขอบฉีกขาดลงบนปกสมุด ทาบมือ2นิ้วลงไป ลากเส้นตามมือ วาดเส้นเล็บ ข้อต่อ แล้วก็รอยแผลเป็น เพิ่มกระดูกที่ยื่นออกมา1คู่จากข้อมือ ตอนนี้ระบายสีด้วยโทนสีม่วงโดยใช้แปรงขนาดกลาง ดูดีมากๆเลยนะเนี่ย เพิ่มสีแดงเล็กน้อย เน้นเส้นขอบแล้วทากาว ลากเส้นแยกเป็นแบบนี้ ต่อไปจะใช้อะไรนะเหรอ ก็กากเพชรไง แล้วเอา glitter ส่วนเกินออก ตอนนี้ก็ได้สมุดโน้ตที่น่ากลัวแถมสวยใช่ไหมะ และคุณจะต้องใช้กระดาษแข็งและด้าย แต่กระดาษให้โค้งแบบนี้ วาดหน้าซอมบี้ด้วยปลายแหลม ตา จมูก รูปหัวใจ และรอยแผลเป็น เจ๋ง เพิ่มฟัน ตอนนี้ให้ใช้คัตเตอร์ตัดไปตามรอยฟัน แต่ไม่ต้องตัดจนหมดนะ มันจะเป็นส่วนของฟันที่อ้าปากได้ หิวแล้วนะขอเนื้อหน่อยสิ ต่อไปเอาไหมพรมมา แล้วติดไหมพรมด้วยกาว แล้วม้วนให้เป็นขดแบบนี้ ของใช้รุ่นใหม่ที่ทำให้การอ่านหนังสือสยองขวัญของคุณไม่มีสะดุด เพราะว่าเจ้าซอมบี้ก็จะกัดหน้าหนังสือของคุณรอไว้ ไอเดียต่อไปนำกล่องสปริงเกิลมา ตัดส่วนล่างด้วยมีดคัตเตอร์ ใช้กระดาษโฟมสีสันสดใสหนึ่งแผ่น แล้วตัดให้เป็นรูปแบบนี้จากกระดาษสีเขียว วางไว้ด้านบน ติด ตา ฟัน และผมหน้า วาดรูม่านตาและรอยยิ้มด้วยปากกา หาแฟนให้ซอมบี้ของคุณเลย ทำอีกอันให้คู่กัน ใครจะคิดว่าซอมบี้จะมีประโยชน์สามารถเก็บของของคุณให้เป็นระเบียบได้กัน ลองไปทำดูนะ มาต่อกันเลย เราจะต้องใช้ปากกาเคมีและลูกปิงปอง ปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปหนามโดยใช้ไม้จิ้มฟัน ใส่น้ำให้เต็มลูกปิงปอง ตอนนี้ทาสีเงินให้ทั่ว จากนั้นติดโซ่ด้วยกาวร้อน แล้วติดโซ่อีกด้านเข้ากับปากกา ตอนนี้ไม่เพียงเราจะชอบซอมบี้ แต่เรายังจะเอาใจสายปราบซอมบี้กันบ้าง เข้ามาเลยเจ้าซอมบี้ และตอนนี้คุณจะต้องมีกล่องจัดระเบียบจากกระดาษแข็งตัดให้เป็นรูปบ้านที่มีหน้าต่างแล้วก็รั้วนำสีและแปรงมา แล้วระบายตามใจชอบ นำไม้ไอติมมาทำให้เป็นที่กั้นหน้าต่าง ปิดให้มิดชิดเลย จากนั้นทำชื่อบ้านด้วยลูกเต๋าตัวอักษร อย่าลืมติดโซ่ที่หน้าต่าง เราก็จะได้ที่จัดระเบียบกระดาษสไตล์ซอมบี้ ดูสิ แบบนี้จะหาซื้อได้ที่ไหน ต่อไปนำตาปลอม คลิปหนีบกระดาษและปอมปอม ติดตาข้างหนึ่งเข้ากับคลิปด้วยกาวร้อน ตอนนี้คุณจะต้องใช้ด้าย พันด้ายรอบๆนิ้วของคุณ ติดที่หลังของตาปลอม ปิดรอยต่อด้วยปอมปอม น่ารักจัง ตาซอมบี้ที่คั่นสมุดทำงานได้ดีเลยนะเนี่ยพวกนายอะ วิธีแปลกๆในการรีไซเคิลกล่องพลาสติกใส่อาหาร ใส่รูปซอมบี้ ใช้ปากกาเคมีวาดตามเส้น ทำแบบเดียวกัน ตัดภาพตามเส้น วางบนถาดอบแล้วนำเข้าเตาอบสักครู่ รูปภาพจะมีขนาดเล็กลงและแข็งขึ้น ทาด้วยสีอะคริลิก เมื่อสีแห้งแล้วให้ติดรูปภาพเข้ากับหมุด แล้วติดเข็มหมุดไว้ได้ทุกที่ เพราะตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์เลยนะ โดยเฉพาะเป็นหมุดที่ทำเองซะด้วย ถัดไปคุณจะต้องใช้กล่องทิกแท็กและที่เหลาดินสอ นำฝาออกแล้วตัดส่วนล่างด้วยมีดคัตเตอร์อย่างระมัดระวัง ใส่ที่เหลาดินสอให้ตรงกับรูจะได้สอดดินสอเข้าไปเหลาได้ ใส่ฝาปิดเหมือนเดิม นำดินปั้นมา ปิดทับกล่อง ทำหัวแบบนี้จากดินสีเขียว ใส่หมวกแก๊ปด้วยนะ ติดส่วนหัวเข้ากับพื้นหลังสีขาว ทำส่วนร่างกาย ติดตาของสัตว์ประหลาด แล้วก็เพิ่มรอยฟกช้ำที่ใต้ตาด้วยแปรง เพิ่มเงา อย่าลืมวาดปากนะ เมื่อดินแห้งแล้วเราก็สามารถใช้งานที่เหลาดินสอได้ทันที เปิดฝาเพื่อเหลาดินสอ พอไม่ใช้ก็ปิดฝา เป็นไง ดูดีมะ ไม่ละฉันว่ามันน่ากลัว หรอ ก็นิดหน่อยเองอะ <laughs> ถัดไปคุณจะต้องมีไม้บรรทัดที่ทำจากไม้ พลิกกลับด้าน เขียนคำว่าซอมบี้บุกโลกลงไปด้วยปากกาเมจิกปลายแหลม ทีนี้เรามาวาดรูปกันเลยดีกว่า จากนั้นวาดซอมบี้และแรงเงาให้เต็ม 1 2 3 เพิ่มองค์ประกอบต่างๆ เช่นดอกไม้ มือยื่นออกมาจากพื้น ค้างคาว เราสามารถใช้งานได้ตามที่ต้องการเลยนะ ง่ายๆแบบนี้แต่ดีไซน์เจ๋งอย่าบอกใครเชียว ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนแก้วสีขาวให้เป็นของแปลกๆกัน วาดตาด้วยปากกาเคมี แล้วก็จมูก รอยยิ้มแบบน่ากลัว ฟัน ระบายสี จากนั้นก็ทำสมองไหลของซอมบี้ด้วยกาวร้อนสีแดง แต้มสีด้วยแปรงเล็กน้อย รอให้ถ้วยแห้งสนิทแล้วใส่ดินสอแล้วก็ปากกา ซอมบี้ก็อยากมีเครื่องเขียนเหมือนกันนะ ตอนนี้คุณจะต้องใช้แปรงแล้วก็หลอดกาวแวววาว ตัดคอหลอด ใส่แปรงเข้าไปข้างในหลอด ติดกาวร้อนเข้าด้วยกัน พันด้วยด้ายสีดำแบบนี้ ระบายสีหลอดและพู่กันให้พื้นผิวสม่ำเสมอกัน จากนั้นก็เขียนคำด่าซอมบี้ลงไป แปรงปราบซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้สารเลวตัวไหนก็ไม่พ้นเนื้อมือเรา สมุดยังไม่ได้ใช้เลยแต่หน้าแกมันเละขนาดนี้เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นอะไรบ้างกันนะใช้กระดาษขาวขนาดเท่ากับปก วาดภาพซอมบี้ที่เหมือนกำลังหิวเนื้อไก่พร้อมเสื้อผ้าฉีกขาดใช่แบบนี้แหละซอมบี้ของจริงเลยต่อไปนำปากกาเมจิกมาระบายสีตัวซอมบี้ ไม่ต้องลงสีหมดนะ เหลือที่ว่างสีขาวเอาไว้ อย่าลืมใช้ปากกาเคมีวาดทับเส้นให้สวยงามซอมบี้ของเราจะได้เหมือนจริงตอนนี้ใช้กาวแล้วก็แปรงทาทับส่วนที่ไม่ได้ทา โรยกากเพชรให้ทั่ว นำกากเพชรที่ไม่ได้ใช้ออก ทำเช่นเดียวกันทั้งหมดเลย ติดกระดาษเข้ากับปกสมุดโอ้ยยิ่งกว่าเหมือนใหม่ก็คือดีไซน์แล้วก็กากเพชรที่ทำให้สมุดเนี้ยน่าใช้กว่าเดิมสวยเลิศจริงๆนะซอมบี้ คุณชอบไอเดียเปลี่ยนของใช้เก่าๆเป็นของน่าใช้แบบใหม่สไตล์ซอมบี้ของเราไหมอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าอันไหนถูกใจคุณที่สุด
ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆ จากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ